120อะ
ครับ
โอเคครับ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร
เออมากับหัวเครื่องว่ะ ขอตึงๆหน่อยแล้ว
หัวเครื่องเขา
ลืมไปหัวเครื่องทูเดส0.8
หัวเครื่อง
เฮ้ย
รู้สึกว่าเป็นแชมป์นะ
โหดเหรอ เฮ้ย
พอแล้วผมมาก็หัวเครื่องผมไม่กลัวแล้วผมมาก็หัวเครื่องอ่ะ
ไม่ได้ดู เราขอโทษ
โอเคฮะตามนั้นแหละ
Watch out! Watch out!
ไปแล้วหาปืนก่อน
วิ่งครับวิ่งครับไวเลยไวเลย
โอ้โห
สวย
เฮ้ยมาฟาร์มตรงนี้ได้นะ
เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป
ปืนเป็นปืนไว้หน่อยเพื่อน โอ้ยไม่มีลูกไม่มีลูก ใครเดินมากันเนี่ย
ตัวที่วิ่งเข้าโกดังไปไหนละ
เมื่อไหร่หรือวะ
Watch out!
ล็อกสอง
เฮ้ยมีอีก ตัวหนึ่งนะ ล็อก
สวยจบ
มุด
เหลือ
ไม่เหลือแล้ว
เหลืออยู่บ้าน
เอามีบ้านอื่นอีกใช่ไหม กระสุน
ผมยังไม่มีปืนเขียวเลย
เอาเก็บไว้ก่อนนะ
ครับ โอเคเพื่อน
ใครใช้ บ้านไหนนะครับ
โดนไฟ
ด้วยครับ
เหมือนคนไม่มีกำลัง
โดนไฟ
นั่นไง
และหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเด
บ้านนี้โดนไฟด้วย
ไม่ไหว
ินไป
คนละตี้ตี้นั้นดันมาแล้วนะ ตีบ้านไป เออ
มันอยู่ชั้นสองอยู่มันยังไม่ลงมาหรอก
โอเค
หลังเข้านะ
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ข้างหลัง
น่าจะบอด
น่าจะบอท มาแล้ว
ชั้นสองโดดแล้ว
ไม่มีอะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ระเบิดอีกเหี้ย
ใจเย็นนะเพื่อน
นี่นี่นี่อยู่ฝั่งนี้
อยู่ไหนนะ
อยู่ฝั่งไหน
Watch out! Watch out!
ข้างบนข้างบนดัดฟ้าข้างบน
โอ้ย
อืมช่วยเบอ
Enemies ahead! Enemies ahead!
เห็นละเห็นละ
ช่วยเบอร์สองไม่ทัน
ไป ถึงว่าวะ
ไม่ใช่เบอร์สองเบอร์สาม
เอาโดนวะ
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
เรียบร้อยเนาะ
อุ้ยระเบิดใคร เฮ
ระเบิดผ้ม
ยมีตัวมีตัว มีตัวแล้วมันเดินวะ มีตัว
มีเพื่อนมันอีกนะ
Watch out!
เฮ้ยเพื่อนมาลงไปชาร์จเรา มาแล้วลงไปแล้ว
สวยจบ
หมด สวยงามครับ คูณหก
นั่นเห็ดมันอยู่ในวงนะ ขาดอีกนัดนึงว่ะไม่น็อก
เพื่อนปาระเบิดใส่ชั้นล่างอะ
ไหม กำลังชุบให้อีกคนหนึ่งอยู่แน่เลย
บ้านไม่อยู่บ้านเห็ดอยู่ในวงด้วย
โดดมาแล้วลงมาลงมาแล้วลงมา
เอ้ย แล้วไปแล้วนะอยู่หลังบ้านเห็ด
เหลือยิงไม่ทัน
เอ้ยมีตัวมา
คนมาเหรอ
มีตัวมาอีกนะบ้านเห็ดอ่ะ
ใช่โอ้โห เพื่อนบ้านเห็ดอยู่ในวงว่ะ
แป๊บนึงขอปั๊มยาก่อน
หมดเอาบ้านเห็ดหมดคุณตี้ ไอตัวหลังบ้านเห็ดคุณตี้เพื่อน
เดี๋ยวตัวนึงอ่ะ หน่อยก่อน มาร์กได้ปะอยู่ตรงไหน
อยู่หน้าผม หน้าผมต้นไม้ ผมมาไม่ได้
ต้นไม้ไหนเนี่ย
ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
เยอะเกิน
Watch out! Watch out!
อ๋อต้นนั้นใช่ไหมเอาระเบิดไปกินแล้วกัน
มาแล้วหินหน้าผม
ก็มาดีครับ
เบอร์หนึ่งระวังนะทางนั้นอะ
โอ้โหปืนไม่แรง <laughs> เจอ AK เข้าไป เจ็บหนักอยู่
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงเนินเนี่ยล่างเนินเนี่ย ข้างหน้าเลยเนี่ย ขวา
Watch out! Watch out!
อ๋อเบอร์สองโดน
ตัวซ้ายยิง
อ๋อมีคนหนึ่งเหรอ
มีอยู่ทางซ้ายทางเนี้ย
Marked a location. Marked a location.
มาแล้ว อุ้ยมันเห็นเราแล้ว เพื่อน
อยู่หลัง ยะ
สวย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ้าว โอ้โห
ยอดเลยครับ
สุดยอด
เพื่อนไม่ได้เป็นกระเทยหรอเพื่อน
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
เอ้า
เพื่อนคิดว่าผมเป็นอะไรเนี่ย
เอ้าก็ฟังมาจากคลิปเสียง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมปั่นผมเล่นเฉย
โอเคได้หนึ่งคลิป
เราโดน
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณครับ